กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะว่าจะเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวเหมยบ้านป่าอีกแล้วเนาะโดยพบกับสาวเหมยบ้านป่าก็พี่แหละลงมาหาทางน้องอุบลเพิ่นเนาะก็มาอัปเดตเบิ่งว่าเป็นจั่งใดห้องน้ำห้องในเพิ่นอ่าแล้วแล้วบ่เนาะอ่าทางสาวเหมยเองก็บ่ลงมาหลายมื้อแล้วก็สิลงมาเบิ่งอ่าลูกของน้องอุบลเลยว่าเป็นจั่งใดไห้ฮ้องบ่ <laughs> อ่ะคนเราก็ไห้แหละเนาะ อ่ะจั่งใดก็สิเข้าไปหาพี่น้องเพิ่นเลย
อ่าคนน่าชายก็เหลือหลายบ่หรือว่าทันได้แล้วเนาะ
มื้อนี้ก็สร้างมาเฮ็ดเนาะมื้อนี้
หรือว่าใกล้สิแล้วแล้วข้อยว่า
แม่นโอ้บานประตูแล้วเฮ้ยแบบกันฝนเลยนะอันนี้
แม่น
กันน้ำเลย
โอ้อยู่นอกคน
สุดยอดเลยนะ
อืมสบายดีลุงช้าง
เออสบายดีสบายดี
โดยว่ามื้อนี้ติดบานบ่น่ะ
เออทั้งหมานทั้งหยังเนี่ยเอาให้มันแล้วมื้อนี่
อ่าทั้งบานทั้งกะโหลบ่
เบิดแล้วบ่หมักแตงน่ะ
โอ้ยังยังหลายแต่ง
ยัง
อืม
ปลูกจักไร่นาน่ะ
สองสามให้นะ
อืม
สองชำให้หน้าผู้
พอจั่งว่าหยุด หยุดไปขาย
ปลูกลายดีเนาะบ่แมันบ่หน่อยเด้นี่
เออ งานนี่มันจะช้าหน่อยช้าไปหลายเติบงาน
เป็น มันเป็นอะไร
มันเอาก็ไปหาขายเครื่องขายของนำนี่
โอ้ชาน้ำเจ้าจะไปขายเครื่อง
อืม ค่าน้ำค่าน้ำทางนี้
ใช่
โดย
สร้างก็บ่ได้อยู่เนาะ
อืมแล้วนี่ขี้เทพอ่ากันเจือนบ่
เพิ่น
เออแม่น
โอ
เจ้าจะเพื่อ้น
ทั้งแล้วก็กระเบื้องก็มาแล้วเนาะอืมโอ้เฮ้ยเราเราจะตกแต่งเสาไว้อีกอย่างงามไหมนี่
อืม
แม่นเราก็ทาคันมีแล้วก็ทาสีใส่เนาะ
แม่นแม่น
ห้องน้ำห้องเดียวแต่ว่าเขาตั้งเสาหกต้น
โอ้หกต้นบ่นี่
อืม
ครับผม
โอ้
สาวปลอมหก
ยชาวชาวปลอมเด้อพี่น้อง
ตัวนี้นะถ้าว่ามันเสามันดึงออกมาเนี่ยคอยรับประกันคอยมาสอบให้ฟรี
โดย
นอกจากกับพื้นมันจะสุด ตัวนี้มันบ่มีเสา
อ่าขอนิบไม้หน่อยเด้อให้อยากได้ยินเสียงทางเพิ่นนะพี่น้องเอ้ย
อืม อืม
เสาบ่มีตัวนี้
โอ
แบบแบบว่า
้
ผมปล่อยชันหัวเอา
อืม
นะ
แต่ว่าอันนี้สาวปลอมพี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮ็ดไว้ให้ก็คือเนาะอืม
อืม เออ เออ ถ้าเราไปซื้อเสามันก็มันก็แพงไปหน่อยจังน้อย
อืมกับเปลือง
อันนี้เราลดการใช้จ่ายลงมา
อืม
โดยโดยโดย
อีกสามร้อยก็พอนะ
อืมสามร้อยบ่นี่
เขา เออ
โอ
บ่สาม้ร้อยสามร้อยสี่สิบ
โอ
มันมาเปลืองในอ่างเขาดิ
้ โดยโดย
ปกติมันสามร้อยของทางนี้นะ
ทีมงานพ่อเฒ่าลูกเคยนี่เฮ็
อืม
ใช่ลูกเขยบ่ได้มาบ่ลูกเขยมื้อนี้
ดแนวใดก็งาม
บ่
เอาลูกเคยว่า
พ่อเฒ่าพ่อเฒ่าบ่เออพ่อเฒ่า
พ่อเฒ่ามันติบ่มา
บ่ได้มา
โอ้ยเว้าผู้นี้ก็เว้าง่ายฟังยาก
มาเป็นลูกเคย ผู้เฒ่าบ่ได้มาเป็นไปขายขิงแล้ว
เออพ่อเฒ่าเพิ่นบ่ได้มาว่าแต่
เออพ่อเฒ่าบ่
อืม
ลูกเขยโอ้ยทางนี้ก็เนาะ
ได้มา
อันนี้อันมันมันบ่มีแตกบ่มีแหงะเด้อ
เพิ่นบ่ได้เฮ็ดบ่
โอ
เสา
เออ
้โดยโดย
มันคอยรับประกัน เรื่องมันแหงะออกจากเสาน่ะ
อืม เสียดายแต่เราเฮ็ดห้องน้ำแล้วแล้วเนาะแต่สั่นจ้างเพิ่นนี่โอ้ยเพิ่นรับประกันพี่น้องเอ้ย
อืม อืม เดี๋ยวนี้อัน คอยสานแต่พี่ขึ้นมากับ
อืม
ห้องน้ำ
โดย
สานเข้ากันเบิดบาดเดียว
อืม
โอ้
เพื่อเราจะขึ้นหลังได้
โดย อันนี้ อันนี้จักว่าเพิ่นมาแต่ไทยเลยเนาะเฮ็ดมาแต่ไทยแม่นบ่
เออแม่น
ปล่อยสร้างมาไทยหั้นแหละ
อืม
เพิ่นเฮ็ดมาตรฐาน
แม่นๆ
ไปเรียนมาแต่ปรานบุรีโดยเฉพาะ
นั่นแหละ
โอ้ธรรมดาเด้อเนาะ
โอ้
ไปจวบ
นี่เป็นบ่นี่เป็นบ่
โดย
อืมบ่เป็นอันนี้เนาะเออเป็นอยู่
จับทางเทิงเลย จับทางเทิง
นี่แหละเราบ่เคยได้เนาะ
นั่นแหละก็จั่งว่าจั่งบ่อยากเอานะ
เอาบ่คันว่า
ยากซ้ำ
อืม
อัน นี่แหละจังฝึกให้นะสงสัยเจ้าอยาก
ข้อยนั่นนั่นเห็นบ่ข้อยไปตั้งอยู่พุ่นก็คือกัน
ใส่ไม้ดู
ถ้าตั้งเช้านี่หั่นข้อยก็ยังบ่รับประกันเนาะตัวนี้เนาะ
โอ้มันแยะเนาะ
มันอยากดึง มันอยากดึงมันออกได้
แม่นๆ
เช้าเฮาน่ะหั่นแม่นอยู่เฮาถังเล็ก
โดย
ถังเล็กมันบ่แน่นคือตัวนี้
แต่ว่าในนี่ก็ใส่เหล็กแล้วว่าใส่ละขึ้นเลย
เล็กก็ตอกได้ตีนขึ้นชุดเลยชุดก้อนข้อยเฮ็ดนะ
อืมเนี่ยมันมันก็สิพอๆกันนั่นแหละเนาะดีกว่า
อืม
มา
อีกไปจักเนาะ
หมอนี่ดีกว่าบ่นะ
อืมว่าปูนมันจับเลยเด้
ข้อยเฮ็ดมาหลายหลังแล้วก็มีนะ
บ่แตกเนาะ
บ่บ่แตก
อืมเพิ่นเจ้าของก็เฮ็ดแบบนี้บ่
หือ
โอ
แม่น
ถ้าว่าเป็น
้
ถ้าว่าใช้เชานี่มันมันอยากแตกออกทางข้าง
เอ้ามันแตกแล้วมันมันเป็นเสามันเลยเนาะ
เช่าเขาเจ้าใช้น้ำมัน
อืม
นี่ๆๆแบบเพื่อนเฮาเลยเนาะนั่นน่ะเห็นบ่เพื่อนน่ะ
เด้ แม่นๆแตกเบิดล่ะเนาะแยะเบิดล่ะ
แม่นแตกแม่นแม่นแตก
อืม ตัวนี้ค่อยรับประกัน
อืม
อันนี้เพราะว่าเราสิจับ
แม่นๆ
ถ้าเห็นบ่บ่ได้มันแย่จับไปนำข้อยโลด
ใส่กันเลยเดะ
อื
แม่น โอเค สิยำมาให้
มโดย
อืม
เฮ็ดอีก
อืมหม้องเสานี่นะ
โอ้
เออโดยเพิ่นมั่นใจได้ขนาดในคลิปเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม เออ
แม่นเนาะ ใครอยู่มีหลักฐานอยู่
มั่นใจร้อยเลยตัวนี้
โดยแต่ว่าทั้งอาทั้งอันนี้อิหยังเขาเอิ้นปานลมบ่เอิ้นหยังก็
ใช้เป็นของไทย
ไปทางซ้ายบ่บ่ทางซ้ายแม่นบ่
เออ เออ แต่ว่าใส่เพิ่นยุคนึงว่ามาช่วงหลายก็สิเอาแป้นนะมาใส่ก่อนเนาะจำเป็นเนาะ
อ้าวคือว่าบ่อัดหน้าอัดตาสิประมาณนี้นะ
เออๆๆแม่นๆถ้าทางหลังเราบ่
แม่นบ่
แม่น
ใส่ก็ได้เนาะ
แม่น
ใส่
แม่น
แม่นแม่น
ตัวนี้เนาะ
อืม
อืมได้ๆ
ใครแต่ทางหน้าเอา
หรือว่ามีมีหันกะตอกหันก็ดีเนาะหรือว่ามันสิร้อนบ่คันตอกนะ
อืม ตอกไผ
นี่
ตอกปิดนะ
แม่น
โอ้ถ้าจะไปปิดนะมันก็มันอยากเอามันร้อนนะ
ๆร้อนบ่ โอ้
บ่ปิด
ไผสิไป
อันนั้นแบบว่าช่องอากาศเราเด้
ก็อย่า
โอ
แม่นบ่ปิดก็อย่า
้
ของเรามันบ่มีช่องลมเนาะ
มีไฟช่อง
อืม
แม่น
ถ้า
โอ้ไผสิไปส่องเนาะ
อืมถ้าเราใส่ช่องลมอยู่วะ
เออ เออ นี่บ่ได้ใส่หยังเลยบ่ลูกแก้วก็บ่ได้มี
นะ บ่
โอ้
อืม
สิบ่มืดบ่ทางในน่ะ
บ่มืดบ่มืด
โอ
เรามีช่องอากาศด้วยเนี่ยช่องสองช่องคอย
้ โอ้มีอยู่บ่
อืม
โอ
บ่มืดดอก
คอย้คอยลุงลุง
คือว่าแล้วเนาะถ้าว่ากลางค่ำกลางคืนก็เฮาก็ใต้ดอกไผ่อะ
เออใต้แขนนี่หุ่งหมด
ใต้ไฟเอา
อืม
นะโอ้ยสบาย
แม่นอยู่
แบบ
สร้างสร้างทีมงานผู้เฒ่าลูกเขยนี่คงให้ติเอาโลด
เตรียมรถเนาะ
ติเอา
แบบเราเทสินี่เบิดจักปูนจักชอบนี่คือว่าบ่หลายปานใดบ่
เทนี่ฮะ เบิดนี่หั่นรอบนี่หั่นเราเอาสามศอกก็พอ
โดย โอ้หาบ่เปลืองปานใดเนาะ
อืมหมอนี่หั่นออกมาเก้าสิบหมอนั้นเราเอาห้าสิบเนาะมันอิงตาม
โดย ความยาวความกว้างของน้ำเท่าใดก็ลืมเลย
ราคา ความกว้างมันน่ะสองเมตรเช้ายาวสองแปด
อืม โดยๆอืมโดยก็กว้างอยู่เดะนี่
อืม
บางคนก็เจ้าเฮ็ดช่องห้องก็ยังได้เนาะ
อืม
ได้
อืม
คอยไปเฮ็ดโครงการนี่เด้โรงเรียนบ้านน้อยอะ
โดย
มีแต่สองเมตรแปดสิบมาแบ่งสอง
แม่นหารกันมันก็ตกอยู่
อืม อือ มันก็โอเคส่ำนี้ก็
เมตรกว่าแล้วเนาะ
ของ
เมตรเช้าเมตรสามสิบ
แม่นๆๆ
เพราะมันมีแต่ห้องถ่ายซื่อเนาะ
แม่น แต่นี่เพิ่นเฮ็ดรวมเลย
อืม
รวมก็สบายคือกันเข้าไปเผากันอยู่
โครงการนี่เรื่องค่อยเลย
อื
เข้าสองคนสามคนก็ได้
อืม
เนาะ มันกว้างหลายก็
เออเขาฮอดสี่คนก็ได้
สี่คนก็ได้ไปเข้าไปยังบัด
เออเอ้าเขาไปยังอาบน้ำเนาะอืมทั้งลูกทั้งเต้าเนาะมันให้อยากจุงให้เขาไปแล้ว
ไปนั่งลุ้นกัน ดุมกัน
น้ำกันน้ำดำเงี้ยเจ้า
เออเนาะ
นะ
เออ มีพ่อมันก็จูงปอนเข้าไปพร้อมอีก
โอ้ไปเบิดแล้ว
อันว่าท่านได้ถมบ่ท่านไหนเพิ่นใช้งานบ่นี่น่ะ
เออเออเออยังพี่เจ้าผมบอกเพิ่นอุดอยู่
โอ้เริ่มอุดมื้อนี้แหละเนาะ
มื้อนี้แหละทางสิลองเบิ่ง
เออเพราะว่าอย่างน้อยเฮาเออขอโทษพี่น้องอ่าอย่างน้อยก็เฮาติดบานติดหยังแล้วแล้วกะโลบ่มาก็ทะอ่าทางเฮาก็ถ่ายได้สร้างเพิ่นมาเฮ็ดทีหลังก็ยังได้เนาะ
เปิด เออ เออ อืมได้เอ้ยกะโหลกข้อยก็ติดบืนมือข้อยก็ลง
แม่นบ่ อืม อันนี้ประมาณอีกจักมื้อประมาณสิแล้ว
เอ๊ะกะโหลนะโลด
เรียบร้อยเลยนะ
มันสามมื้อเลย
เออ
สามมื้อก็เลิก
สามมื้อนี้เป็นว่าเสร็จสิ้นว่าซั้นซะเนาะ
อืม โอ้ยบ่ค่าเวียกนี่ทำนี่ก็ประมาณหกมื้อแต่เก่าเฮ็ดมาผ่านมานะ
อยู่อันรวมเลยนะ
อืมห้องน้ำนี่
อืม ว่าง่ายง่ายก็เกือบทิศทิศหนึ่งว่าซั้นเนาะ
ทิศหนึ่งเกือบทิศหนึ่ง
ลูกเมียได้จ้ะเพิ่นบ่ได้ไปขายบ่มาตกมาเต็ม
ลูกเมียก็เฮานี่แหละพาไปจังไดเนาะ
ขับรถบ่เป็นเนาะ
อื
ขับรถไถ
พาเพิ่นไป
คงเราเป็นคนขับเนาะ
ม
อืมอ้าวรถจักรเด้
เพิ่นเป็นคนขาย
อืม
รถจักรเพิ่นบ่ได้ขับรถจักรไปเองบ่
มันเอาไปหน่อย
อืม
อืม
มัน
เอาไปเทื่อหนึ่งจักสอบอะนะ
ไปเทื่อหนึ่งมันร้อยกว่าถุง
อ๋อถุงละ10,000บ่
ถุงสิบ
โอ้ตกอยู่
ล้านกว่า
โอ้
ล้านกว่าบ่ได้แต่ละเทื่อน่ะ
อืม
ได้ขายจักเทื่อแล้ว
หมด ขายหมดเลย
ถาม ถามเทื่อละ
อืมได้สาม
ไปบ่ได้เบิด
หน้า
ล้านกว่า
ตลอด
ให้เดียวเด้
นั่นเด้
อืมยังบ่ได้เบิดอีก
ถูกหลายเลย
เบิ่งๆหน้านี่บ่ได้ใหญ่นะนี่ซ้ำนี่นี่
อ๋อ
ที่ทำบน
อืม
ทำให้นี่
เสาไฟนี่ใกล้ๆนี่
อืมบ่ใหญ่พี่น้องอืม
ก็ถือว่าปลูกกินเก่งเดะเนาะเออ
คือว่าดกแท้น่ะ
อืม
ปลูกกินดกแท้
ข้อยเอาปุ๋ยอันนั้นมาใส่เด้ปุ๋ยพวกเขาโครงการเขามาติดให้นะ
โอ
ข้อยมาทดสอบเบิ่ง
้ บ่
อืมเราไปใส่หน้าข้าวบ่ได้ ตาย
โอ้เป็นแนวใดเนาะ
มันบ่ขึ้นจัก
มันใช้โดยเฉพาะพืชปลูกเอ่อหมากบ่เนาะ
อืม
แม่น
มันสิแม่นมากๆดกมากนะเดี๋ยวนี้ก็ยังสิออกอยู่จักสองงวดนี่
อื ม ป๊า
หน้าเดียวนี่
ดโตเนาะ
อืม
ก็ถือว่าสมควรเนาะ
ได้อยู่ห้าหกล้านพุ่นนะเบิด
บ่
ได้บ่
ข้อยอ่านว่าจะได้อยู่จั่งซี้เดี๋ยวนี้หาก็ได้
โอ้สี่ล้านน่ะบ่
อืมจะเข้า3ล้านแล้วเด้เนาะสองสามเทื่อเข้าไป
อืม
อืม เว้าไปง่ายก็เทื่อละล้าน
อืม
ล้านล้านกว่าพุ่นแหละ
โยเหลือค่าน้ำหมอกน้ำมันเนาะ
เราหักเลย ให้มันเหลือเต็มๆโลดเนาะ
อืมอืมอืม้
โอ บัดนี้ก็ปลูก
นั่นแหละพอได้อยู่พอได้แก้นะ
มีแผนปลูกหยังต่อบัดนี้
โดย
มีนั่นมักซีก็กำลังเริ่มตัด
อืม
เริ่มตัด
อืม
อืม
บักสาลีหั้นใด
สิได้หยุดอีก
อืม
โอ้ไป
แล้วเนาะ
โอ้ อยู่ไสนาเจ้าน่ะ
ปลูกตอนใดอันนี้
อืมต่อค่ายทหาร
ปลูกตอนใดอันนี้
โอ้ยสิไปหาอั่น เกาะแถวนั้นนะเนาะ
อืมเออไปบ่
อืม
ไปหาลงคลิปลงหยังเอาก็ได้เดี๋ยวก็เจ้าก็
โอ้ยสิไปหาซื้อช่วยนะ อยากกินบักสาลี
เฮาก็ให้บ่จักหม้องแตกจักหน่วยเนาะ
โอ
โอ้
ไปถ่ายคลิปเพิ่นเป็นหยังแต่หัวเนาะอืม
แม่น
แม่นหวะอืม
วิถีชีวิตของคนลาวเราเนาะปลูก
เออเฮา
แม่น
แล้วไร่แล้วนาก็ปลูกหมากแตง
อืม เฮาบ่มีเงินเดือนแม่นบ่
แม่น
เฮามีงานมาเฮ็ดเฮาก็เฮ็ดไปก็ถือไปนำแหน่
ๆแล้วหลังจากแล้วนี่มีงานอยู่บ่
อืม แล้วนี้
โดย
เขาจะให้ไปติดกะโหลให้เขา
โอ้ถือว่างานผู้เฒ่าลูกเขยนี่บ่มีวันหยุดนะ
150 กล่อง อืม ข้อยบ่ได้ค่อยหยุดดอกยามใดคือกัน
อื
เพราะว่าเราเฮ็ด
ขนาดเฮ็ดบ้านน้องแดงอ่ะ
ฝีมือดีเด้เนาะ
อืม
ยามฝนก็เฮ็ดเนาะ
เฮ็ดเบิดมันว่ามันใกล้นะ
ทีมงานพ่อเฒ่าลูกเขยก็ฝี
โดย
ถ้า
มือดีแน่ก็บ่ว่างแน่
ถ้าว่ามันไกลเราก็ไปนำบ่ได้
แม่น
ย่างงัวย่างควาย
อืม
ๆแม่นๆอันนี้ถือว่าไกลแต่ว่าก็คือทางน้องอุบลก็เป็นหลานเนาะ
เออ อันนี้ก็มันก็บ่ไกลปานใดเขตเรานี่คือว่าออกนอกเมือง้เรานี่นะ
โอ โอ้ความหมายนอกเมืองบ่อืม
อืม มันไกล เราไปนำบ่ได้งัวควายเด้ขับมาเนาะ
โดย
อืม
หมอนั่นหมอพามีเราให้ลงไปเฮ็ดเรือนให้เราอยู่ข้อยบ่ได้ไปมันไกล
เดี๋ยวนี้บ่
โอ้ว่างั้นเราก็เว้าอยู่
โอ
ให้ไปตั้ง้เสาต่อเติมให้
โดยโดยเพิ่นทาง
ยาก
หมู่สร้างก็บ่ว่าง
ลูกเมียไปนอนกับลูกสองคนเนาะ
แม่นๆอันตรายเนาะ
โตก็เมาไปบ่ได้ อืมกูมื้อนี้มันยาก
บัดมักแตงหลายแล้วบัดเราสิโจะงานหมู่บัด
อืออยู่ๆมันไกลเนาะแม่นๆๆ
ยากเดะเนาะหมู่ก็อยากแล้วเราก็อยากขาย
อืม
เข้าใจอยู่ดอกเนาะ
อืม
โอ้ถือว่าไวอยู่ได้นี่เนาะ
อา ค่ะ แม่นค่ะ
เมื่อวานมาบ่
มา
โอ้
มาก็พากันฉาบนี่ข้างนอกนี่
อืมพอดีแล้วเลยอัน
อืม
อืมแล้วมือ
ฉากนี้เนาะ
แม่นๆ
มือเดียว
สาวสาวปลอม
ประตูก็ใช่มื้อนี้เนาะประตูของน้ำ
อืม
ประตูเราก็มีครบเบิดแล้ว
อืม
ต่อไปก็มีแต่
โดย
ข้อยไปเฮ็ดอยู่บ้านโนนยางน่ะดึกกับเมียสองคนหก
โบกข้างนอกนี้
โอ้
มื้อทั้งขุดทั้งหยัง
ฟ้าขุดอีก
นี่อยู่เรือนในพินเด้
ขุดเองอีก
อือข้อยขุดผู้เดียวข้อยได้
โอ้เก่งแท้เนาะ
สองคน
สองคนกับเมียข้อยบ่ได้ไปขุดน่ะข้อยไปลงผู้เดียวข้อยขุดหลุม
อืม
มื้อเดียว
โอ้ ก็ถือว่าเก่งเติบเดะเนาะ
โดย เก่งเลย
บัดนี้เอาเมียไปกะ ไปฉาบไปก่อนำที่หามื้อสำเร็จ
อืม
เบิด
โดยโดย
แล้วเนาะ
ผู้เมียก็เป็นเบิด
อืม
พระเจ้าจ้างเท่าไหร่นะ
ทุกอย่างนะ
เป็นฮะ
ช่วยกัน
พระเจ้าจ้างเท่าไหร่
ไผ
จ้างอยู่หันได้
8,000
แปดพันได้สองคนกับเมีย
โอ้ห้องน้ำนี่ส่ำนี้น่ะแม่น8,000โลดแม่นบ่เจ้ารับ
อืม เออแต่เราเราเราขุดพร้อมเด้
อืมรวมขุดเบิด
ถ้าเราลงหลุมนะถ้าเราติดกิโลเราก็ว่ากันใหม่
อันนี้
อืม
อันนี้ก็
บ่ฮอดตินี่เรือนลูกเรือนหลาน
ฮะบ่ฮอดดอกอันนี้น่ะประมาณหมื่นกว่าๆนี่ล่ะ
โอ้เรือนลูกเรือนหลานหมื่นกว่าบาทเนาะบัดเรือนนั้นคนอื่น8,000เพิ่นว่า
แม่น
อืมๆ
เออ บ่เป็นหยังคนกันเองเอาธรรมดาบ่
น่าธรรมดา
ธรรมดาคนอื่น คนเราเองเอาหนักแน่
โดย
อืมถ้าเรา
ถ้าว่าติดนั่นก็เว้าเว้าต่างหากบ่ไปเฮ็ดเรือนกันเจ้า
เออ
ติดกะโหลนะ
บ่ข้อยบ่ได้ติดกิโลเดะบ่มี
ส่วนหลายบ่บ่ได้ติดเนาะ
อืมบ่มี
แต่อันนี้ทางอ้ายเพิ่นอยากให้งามเด้
แม่นเพิ่นอยากให้ติดก็ตามใจ
อืม
แม่น
เพิ่น
อืม
แม่นแม่น
ก็เลยเฮ็ดซะ
บ่ทางอ้ายอยากให้งามนี่นี่
ถ้าเราติดกิโลเราก็เว้าเว้ากันใหม่แหล้วเนาะมันกิโลนั่นมันยังเราเฮ็ดยาก
แม่น
อืม
หมู่ว่าแม่นอยู่ห้องน้อยๆเว้ยคือเฮ็ดงามว่ะ
แม่
คันเราเข้าไปอยู่หาหม้องนั่งบ่มีเข้าอ่างน้ำมึงดู
สิไปติดแบบใดเนาะ
ตายอยู่นอกเลยเนาะ
ก้มแน่ก้มก็บ่ก้มบ่ก้ม
ก้มก็บ่มิดเนาะมัน50เซนหนึ่ง
แม่นอยู่
มีแต่เราอิงเอาอยู่นอกนี่แหละเพื่อเอา
อื มอ้าวซะเราบ่รบกวนเพิ่นเนาะให้ใช้เพิ่
อืม เออๆๆ
แม่นๆ
นปูกะโหลบ่เฮ็ดหรือว่าเทตัวนี้บ่ก่อน
บ่เทนี่ได้บัด
เทตัวนี้เจ้าสิเข้าได้บ่ทางในน่ะ
ได้
กระโดดข้ามโลด
ไม้กายเขา
โอ้
โอ้ แม่นความ โอ๊ยแต่เราก็จั่ง
อืม
หยอกเพิ่นดอกพี่น้องเอ้ยย้านว่า
มันปึกแท้ๆเนาะ
อืม
เราให้ย่อยเรากระโดดนะ
โอ้ หุ่นเฟี้ยวแล้ว โดดไปโดดมาบ่
โดยโดยอะบ่รบกวนเด้อสิขึ้นเยี่ยมเบิ่งคนน้อยก่อน
เอออา
ว่าเป็นจั่งใดเอาสำบายดีโดย
อืม
ติดให้งาม เลย
แม่นๆถือว่างามพอสมควรอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
สีก็พอดีเอาสีนี่ละอาดตาอีกคักแหละอ่ะสบายดีเด้อประกาศ
แล้ว โดย
สบายดี
นั่งไปนั่งมา
บ่มีแนวกินมื้อนี้
เออ
มีมันเนาะ
อือ
ว่าเนี่ยแล่นลงไปเชียร์มันใครอยู่หรอกแบบนี้
บ่มีมันน่ะ
บ่มีบ่
อืม
อืมเป็นจั่งใดคนน้อยบ่ได้ให้บ่คืนนี้
ให้อยู่
ให้อยู่
โอ้ขึ้นเวทีคือเก่าใช้อู่คือเก่าบ่
เออ
คือเก่าหั่นแหละ
เอออะขึ้นไปเยี่ยมทางเพิ่นก็เด้อจ้ะตู้เด้อป้าเด้อโอ้ยสบายดี
คือเก่าหั้นแหละ เออ
สบายดี
สบาย
อื
โดยสบายดีเนาะ
ดีน้องอุบล
มพู้นทางแม่เพิ่นเฮ็ดหยังอะน่ะ
ป้อนข้าวลูกสบายดี
เออเด้อสบายดีอะยังป้อนอยู่บ่ใหญ่ก็ได้
โดยสบายดี
กินเองกับบ่อิ่ม
เออเลยห่วง
มีดอกหลายกว่า
กินเอง
ลิ้นเนาะ
กินข้าวกับหยังอะนะ
แต่อาหารหลายกว่าปิ้งไก่น้ำเอื่อยเพิ่น
โอ้ยังบ่เบิดอยู่
เอาขายไม่ว่านี่
กูบ่ได้กินปิ้งไก่อีกแล้ว
ไก่
โอ้
คิดว่ายังบ่หมดอยู่เนาะโย
คั่วอีก
คือเป็นตาคุ้มแท้
ที่ว่าตั้งแต่มื้อนั้น
ชื่อน้ำก็นางเพิ่นขายเพิ่นว่านี่
อืมเหลื่อมแน่เนาะ ปิดตัวนี้นะ ปิดตัวนี้ไปเปิดตัวนั้นเนาะมันก็กินข้าวกับปิ้งไก่คือเก่า
นี่
โอ้เป็นจะได้คนน้อย
ไหนคือเก่า
นอนคือเก่า
ไหนคือเก่า
ขึ้นหมอลำคือเก่าขึ้นเวที
โอ้
กลางเว็นนี่นอนเนาะ
คือเก่า
อืม
ถึงเว้นน่ะนอนอยู่เนาะ
กลางเว็นนอนมันมืด
บ่
อีกอย่างเรือนน้องอุบลเพิ่นคักได้เป็นปล่องแฮ่งสิหนาวเนาะ
ค่ำมาเอาเลย
อืมลมเข้าทาง
โดยลมมัน
พุ่นเนาะอืม
อืมมันพัดขึ้นหั้นนะอุ้ยหนาวแท้นี่
ช่วงนี้ลมช่ำเนาะ
เนาะคนน้อยแฮ่งไห้แล้วเนาะเพิ่นกลางคืนน่ะ
แม่นอยู่ หนาวๆติ
อืม
บ่มีแพมเพิร์สใช้บ่
มีอันทางโรงหมอเพิ่นเอามาให้มันบ่ได้ใช้
เป็นเพิ่นอัน หมอเพิ่นเอาให้แปดแผ่น
เออใช้โลดเพราะว่าเพิ่นจะได้นอนโดนเด้
แม่นกลางคืนยังใส่
มันเย็นได้ กลางคืนจึงใช้เด้อ
กลางคืนน่ะใส่กลางวันน่ะบ่ต้องใส่ก็อย่า
ใส่เพิ่น
โดย
ผัวเราจั่งเปลี่ยนเลยมันไห้เนาะบางเทื่อเหี่ยวเนาะค่ะใส่โลด
อืม แม่นๆๆเพิ่นให้เด้เพิ่นเพิ่นเย็น
เพราะว่าเพิ่น เหี่ยวก็บ่หลายหรอกเนาะใส่รถ
โดย
ถ่ายเรื่อยเลย
ใส่โลดกลางคืนน่ะ
บ่ได้เหี่ยวเลือดดอกแต่ว่าทาให้เลือด
ถ่ายเรื่อย
อืม
โอ้นั่นแหละแฮ่งใช้เนาะ มันจะมีแลกเกิดอยู่เด้
หรือว่า ถ่ายจักมื้อมื้อหนึ่งถ่ายจักเทื่อน่ะ
หลายที่อะตอนกลางคืนนี่ถ่ายอยู่เลยเลย
กลางวันนั้นมาฮอดได้สี่ห้าเทื่อ
กลางเว้นนี่บ่เรื่อยนอนเด้
โอ
เอ้อกลางคืนน่ะบ่
กลางคืน
กลางคืนนี่เรื่อยเพราะว่าเราเปลี่ยนออกได้บางทีก็เปลี่ยนออกเปลี่ยนใหม่อีกซี้
ก็บ่เป็นหยังดอกมันเป็น
อ
นะ
มันเป็นเรื่องปกติของเด็กน้อยเดะ
ืม แล้วว่าใส่แผ่นอันนั้นบ่เนาะแผ่นอันนั้นเด้นะแผ่นมันจะเป็นคือกระดาษเราเนี่ยเนาะ
แม่นมันมีอยู่ตัวนะ
แล้วเรามาตัดเอาทิ่มไปเลย
เท่าใดก็ตัวนะเราซื้อชุดก่อนนะให้บุญตาบุญเจ้าซื้อมาให้อันนั้นน่ะ
แต่เราลืมเด้
เราซื้อไปให้อันสาวดำนะ
ลืมราคา ลืมราคา
ทีนี้ย้านเป็นแสนเนาะเดี๋ยวนี้เนาะแสนปลายเนาะ
โดนแหละ อืม มันเป็นแผ่นซับเด้
เสียนเอาเนาะเพิ่นก็เหี่ยวยังบ่หลายดอก
แม่น
มันก็เสียนทางนี้แน่
เพิ่นจั่งบ่ได้ซักผ้าอ้อมเรื่อยหั้นนะผ้าอ้อมบ่แห้งเดะเนาะกลาง
อืม
โดยแม่นซักก็พู้นแหละตอนเที่ยงๆบ่ได้เพิ่นแห้ง
คืนก็
อืมนอนดีเนาะยามเว็นเนาะ
เพราะว่า โดย เพิ่นให้หว่างห้าโมงนี่กินนมแล้วก็นอนเลย
อืม มาอัปเดตห้องน้ำเจ้าให้เพิ่นเบิ่งก่อนว่าเนาะทางอ้ายเพิ่นก็อยากเห็นแหน่เนาะ
โดย โทรมา ช้านี้ก็บ่ได้รับเพิ่นนอนบ่ชวนหูเมื่อ
เออ ลืมนอนลืมตื่น
นอนโดย
ลูกไห้เนาะบ่ติเจ้าแล้วน้องเอ้ย
เนาะกลางคืนก็เอา
เพื่อสิได้นอนบ่
แม่น
ลูกแหน่ลูกก็ไห้งอกแงกตลอด
อันข้อยน่ะแฮ่งคันว่าเป็นข้อยนะโอ๊ยแฮ่งสิบ่รู้เมื่อพู้นซะลูกข้อยหั้นสาธุเดะบ่ได้ไห้อันนี้เพิ่นยังมีไห้เนาะคือกิน กินนมก็อิ่มอยู่ว่าล่ะเนาะเพิ่น
กินอิ่มอยู่
อืม
แต่ว่าปลงลงน่ะอิ่มแต่ปลงลงน่ะไห้
ติดมือบ่เนาะหรือว่าติดมือบ่หรือจั่งใด
เออ
โดยตอนเพิ่นติดมือตอนนั้นน้องอุ้มเด้
อืม ติดแล้วติดแล้ว มาสิอุ้มเบิดมื้อนี่
อุ้มไห้แล้วมัน
เฮาอุ้มมื้อนี้ยันขี้แตกเพิ่นนี่
ไปสิคร้านเบิดเดะ
เออสิคั้นเพิ่นไปได้ตื่นตาขึ้นบ่เบิ่งหาเอื้อยสิไปเบิ่งกันนะเนาะ
โดย
เบิ่งดู เอาสาบัวแม่นจับเอา อืมข้อยเสียงของสาวบัวก็บ่แล้วเบิ่งใช้เบิ่งดูหะ
ค่ะ โอ้ยเอ้ยตื่นตาโอ
เสื้อบ่ได้ใส่ ซักยังบ่แห้ง
เชื่อทางยังมันแห้ง
้ อ๋อ
อ้าว
บ่ได้นุ่งเสื้อบ่ลูกบ่นี่
โดย
อ้าวเพิ่นสิอ้าวเพิ่นสิหนาวเอ้าเอ้า
อืมจักหน่อยจักนุ่งเด้อจ้ะเด้อ
เชื่อ ยังมันแห้ง
อื
เอ้า
มเจ้าใจหมวกเจ๊เจ๊เจ๊ใจหมวกบ่นุ่งเสื้อใส่หมวกบ่นุ่งเสื้อเด
อ้าๆเพิ่นหนาวเพิ่นสิหนาวเอ้า
้
ทางชันบ่
อืม
เสื้อเพิ่นก็
เออ
เสื้อเพิ่นก็บ่ได้มีอีกติ
โดย เท่าสองชุดเท่าเอื้อยบุญตาเพิ่นซื้อมาให้นั่นแหละ
โอ๊ยอ้าๆเอาๆๆ
อืม
ไปเบิ่งท่านเวียดว่านี่ก็มีแต่ตัวใหญ่
บกหูหลังเราได้
โดย
นอนลูกนอน
เสื้อแรกเกิดมันอยากหายากได้หนึ่งมาก็ใหญ่ลื่นโลกก็จะเฮ็ดกับ
แม่น
มี
เพื่ออยู่หั้นน่ะ
มีแต่ตัวใหญ่อยู่
มันยังลูกอันนี้
รับตุ้ยรับตุ้ย
อือฮึฮึ
อายเด้อเพิ่นอายปานเพิ่นเอ้ย
ใช้ปานเพิ่นน่ะเบิ่งดู
นี่เด้ทางดำๆนี่น่ะ
อืออืม
นี่น่ะปานเพิ่นเพิ่นน่ะ
อืม
เพิ่นอายเด้อเฮ้ย หันมาทางนี้โลด
อืมเพิ่นปกไว้แล้วให้ปานเพิ่นน่ะ
อืมเบิกแล้วเว้ย
โอ้ยจักแม่นชาติเด้
อาย
อืม
อายฮอดปานเพิ่นอ้าๆๆๆอืม
มันเป็นตาช่างเนาะหาก็ได้จักมื้อเจ็ดมื้อ
เจ็ดแปดมื้อมื้อนี้บ่
เจ็ดมื้อนี้นะ
อืมอาๆๆปกไว้ในเอ้อบุญตาอย่าเพิ่นหนาวบ่าเพิ่น
อืม จริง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 
นั่นแหละเพิ่นบ่ใส่เสื้อเห็นบ่ก็หนาวแหละ
อืม ไปขั้นแขวก็ได้
ก็เห็นไปซบใส่แน่น
อุ้ย อ่าเบยศพใส่ป้าอีกบ่
หือเราว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวก็สิตีเพิ่น
คนนอนบ่ชอเราว่าเราร้ายซั้นนะเจ้า
อืม
อันเออ
โดยก็
อืม
นอนอู่คันอันนั้นก็มิดอันแหน่ก็เฮิงเติบอยู่คันแม่นว่าเซาวิดแต่ก็ไห้เด้อ
อืมหน้าเพิ่นก็เริ่มเพาะเด้เกิดมา
แม่น
โดย
บัดพ่อหนาวแล้วอืม
แพงแต่แม่เพิ่นจะอาบน้ำยากเนาะ
บ้านนี้บ่ได้อาบให้เพิ่นเลยแม่นบ้านนี้
ว่ามันอาบเลยว่านี่
อืม
เพิ่นเผลอค่ำน่ะบ่ได้อาบเลย
บ่แรงอีกเพิ่น
บ่อาบมันหนาวก็เช็ดเอา
โดย
แม่นลูบเอา
ลูกอันชุบน้ำอุ่นเอาเช็ดเอา
นั่งหน้านั่งตาเพิ่นเนาะ
ถุงมือก็คือบ่ใส่ให้ลูกน่ะ
อืม
ใช่แล้วมันออกเลย
ถุงมือ
ใส่ออกแล้วมันร่วงเลย
ใช่แล้วมีแต่ออกกับออก
มันร่วงเออ มันใหญ่โพด
โอ้
โดย
สองมือใหญ่กว่าเพิ่นอีก
อาใส่ให้แล้วก็ออกใส่ให้แล้วออก
เอาใส่แล้วมันจึงโยมออก
ยาดอกคันนั้นก็เล็บน่ะเขาจะทำให้ตัดเลยเนาะเลย
โดยเพิ่นว่าออกไผ
ต้องออกไพ่พุ่นแหละ
อืมอยู่ใช่เพราะว่ามันยาวตอนนี้ก็อยากใส่แล้วก่อน
มันสิมีตัวรัดเนาะ อันตัวเป็นแบบหนึ่ง อันนี้มันสิเป็นแบบรวม
โดยอันนี้แบบเป็นอันนั้นเลย
ตัวนี้มันเป็นแบบไรฉันเนาะ
มันเป็น เป็นแบบแพรขาวๆ
มันเป็นแพขาวเดะ
มันสิ มันสิหลวมเดะ
บ่มีหัว
อืม
มันบ่มีแนวยุ่มมันเดะ
โอ้เบิ่งค่ะ
ของเงินตัวนี้ก็ของเอื้อยนั่นเป็นให้มือโรงพยาบาลเด้อันนี้
อืมนี่บ่
อาศัยก็ออก
โดย
อ้าวใช่แต่ตัวเอ้ยซื้อมาคือมีครบ
ข้างหนึงคือกันอันนี้ก็เด้ละหันแหละอาศัยก็ออกคือกัน
ออกคือกันบ่นี่กะ
อันนั้นแหละรวมรวมหมดเลย
ออกข้างหนึงเนี่ยข้างหนึงมันสิรวมข้าง
อืม
อืม
แขนใหญ่เชียว
แขนน้อย
ใช่ใช่ลูก
ใส่ใส่เบิ่งก็ออก
หนึ่งเด้อลองเบิ่งอีกก่อนเด้อคันใส่บัดนี้ตีได้ทางออก ตีได้บัดนี้เด้อ
ข้างนั่นสิมาออกข้างใส่
เพิ่นแห้งเนาะเพิ่นแห้งข้างใดกับข้างนั้นน่ะนะ
เพิ่นมือเพิ่นแรง เบิ่งข้อยสิเอายางกระติ้วมัดเพิ่นไว้
อืม
น้องว่าให้ตัดไปหาอาศัยเฮ็ดใหม่
เออบ่ ยางอันนี้ก็ได้ยางเขาเนาะยางกระติบก็รวมแล้วนางมือเพิ่นน้อยๆหนึงได้ค่ะข้างนึง
โอ้ย บ่กะบะแล้วสิไปหาหยิบหาหัดหิดแขนคนเดะ
นั่นแหละลูกเพิ่นยังหะ
อ๋อ
นั่นน่ะเนาะเออบ่แม่นน่านางเนาะว่ะเอ้
เปลี่ยนชื่อให้นางอีกโอ้
ย อย่าได้ลูกชายอย่าได้ลูกหญิงเบิ่งท้องเพิ่นก็คือแม่ยิงนี่เนาะแต่ว่าเป็นผู้ชาย
อืม
นี่แหละเปลี่ยนไปเบิดล่ะมีจังก็ได้ตีนทางนี่บ่หอมนะเขาอดได้บ่สิดอก
แพงบ่นาง
ปาดเลยเนาะ
แพง
อย่านะ อย่าว่าแพงเนาะ
ชาวเมืองก็ช่างทำ
คันว่าแพงคันว่าแพงสิเอาเมือเดะนี่ นมบ่มีก็สิหาเซ็นนะ
อืม
สามใหญ่
อืมจมูกโด่งๆ
พอดี แม่น พอดี อั่น ไล่ลิดกันเลยกับลูกข้อยหั้นนะ ข้อยจั่งสิเอาเมือเลี้ยง เป็นน้อง JR เลย
อ้าอะไรเลยกับลูกเจ้าน่ะ
แม่น
สองปีน้องห่วม
แม่น นั่นแหละจั่งว่าเอาเลย โอ้ย เจ็บก็บ่ได้เจ็บเนาะ เอาได้ค่าให้นี่
อืม เออเพิ่นก็มาขายยามคืนเนาะ
โดย แม่น มาขายตอนนั้นตอนแรกเขานี่ก็เอาได้ได้ยินเสียง
เออคันสิให้คันยอมสิให้ซะ
ให้เฮิงบ่เทื่อหนึงน่ะ
ก็บ่เฮิงคันได้กินนมแล้วก็มิดเลย
โอ
อื้
ได้กินนมแล้วก็เงียบไปก่อน
ม
โดย
บ่ได้ขี้คะเนียมบ่ ลูกกินนมน่ะแม่ใหม่
บ่
ธรรมดาบ่
โดย
ก็คือว่าเราก็ มันก็ธรรมดาหั้นแหละเนาะ
หอกแห้งคือเก่าแล้วอะน้ำนม
โดย ออกแรงคือเก่า
เออ
เพิ่นสิกินเด้อเพิ่นก็เอื้อกเอื้อกพู้นแหล้วเพิ่นเนาะ
อืม เดี๋ยวน้ำนมแห้งก็ให้ได้เล็กน้อย
เพิ่น แม่น อี เพิ่นกินบ่ทันนั่นนะ
สมัครกันเนาะ
เออ กินบ่ทันก็อีร้ายอีกแล้วนี่
สมัครคักแท้แท้
มันออกแรงหลายเดะ ร้ายอีกแล้วเพิ่น ยุง บ่แม่น บ่แม่นยุง
ยุงเอ่อมันนั่นอยู่ดอกมันย่านลมอยู่ดอกลมแห้งๆอยู่
แม่นอยู่
อืมเป็ดมื้อนี้บ่
เจ็ดมื้อนี่บ่
เป็ดบ่
โอ้ย สาวเมย
วันที่สิบแปดบ่มื้อนี้
สาวเมยอยากนอนแหละ หาว่ามาบอยู่สาวเมย
สิบแปดก็ถือว่าเจ็ดมื้อนี้เจ็ดมื้อนี้
โดย
เจ็ดมื้อนี่
เอาบ่ไรได้ทำมาคำแล้วเนาะทำมาคำมาเด้เจ็ดมื้อนี้แปดเก้าสิบสิบปลายพอแล้วอยู่ไปจนเท่าเช้าแหละ
อยู่สิบห้ามื้อพู้นนางเอ้ย
อืม
แม่ เพิ่นว่าอยู่สิบมื้อเพิ่นว่า
สิมื้อบ่
อืม
ทางอ้าย อ้ายนั่นน่ะเพิ่นโทรมาเพิ่นก็ว่าคันอยู่สิบมื้อก็อ้ายสิฝากเงินเมือให้สาวบุญตากับสาวเหมยไปผูกแขนเพิ่นว่า
อ๋อ อันนี้มาให้
โทรมากินไหนว่าโทร
เพิ่นโทรมา
แล้วให้
คือการตาเลยมาถ่าย
สาวบัวหามัด กับแขนเนาะ
บ่สาวบัวหันจับแขนเพิ่นว่าข้อยข้อยน่ะผูกลูก
โดย
เจ้าน่ะผูกแม่
อืม เออ
สาวบัวหันจับแขนเอาเพิ่นเว้า
เออ
แต่อย่าลืมจับได้สาวบัว
อืม
เพิ่นก็เลยสิบอกเพิ่นเนาะว่าเฮาอ่าข้อยข้อยผูกเอากับลูกข้อยแล้วว่าซี้
ยิงแข เออ บอกโลด
เนาะเจ้าบ่มาผูกเอาเนาะ
เพิ่นว่าอ้ายบ่ได้เมือผูกให้สาวบุญตากับสาวเหมยเพิ่นผูกเพิ่นว่า
แต่ก็ ผูกแขนเด้
ฝากมาหลายๆเด้อว่าสิน้องนครได้ซื้อกินขนม
บ่าวนครบ่มีเสื้อใส่กันหนาวใส่บ่
แม่น
มีเชื้อสองโตบ่
แม่นแล้วบ่าวนครน้อยเสื้อสองตัวซักแล้วก็แล้วเลยบ่าวนครก็
มีเสื้อเสื้อสองตัว
ตอนนี้ก็บ่ได้นุ่งเสื้อเนาะ
ผู้แม่เฒ่าก็ซักพร้อมกันนะเสื้อสองตัวก็
บ่สลับกันนะ
เนาะ
บ่เพิ่นเหี่ยวถูกแล้วมันเปียก
เอ้า มันเปียก
โอ
เด้
มันเหี่ยวเลย
เอ้อ
บ่มื้อเช้าถือเสื้อน้องซันมาอยู่ดอกจักไปป้าเอาใส่ชุดหนึ่งได้แขนยาวค่ะก็ได้
เอ้า เอ้อ คันได้ไปตลาดเนาะเฮ้ย
แบบเห็นนะเขาก็เก็บเห็นแล้วเขาก็เก็บหั้นนะแบบ
ว่าคันไป คันไปตลาดเนาะเราก็บ่ได้สู่ไป เราบ่ได้ไปแต่โดนแล้ว
อืมบ่ค่อยไปช่วงนี้นะ
แม่นคันไปก็สิซื้อมาให้อยู่ในตลาด แต่ทางบ้านเรามันบ่มี
มันหักเด้อหั้นเด้อ
อือ รักเด้อลูกเด้อ
มีหยังอะ
เข้านี่
เออ ดีแล้วเข้ากวบอ้ายซะ น้องบ่ต้องกวบก็อย่า
เข้าก็นุ่งนะ
กวบอ้ายเอา
น้องเซลก็มักแนวนี้แหละข้อยเป็นพับไว้เสื่องไว้
โดย
น้ำมืออามาไปวิธีขับไป
คือว่า
แม่น
โดย
10มื้อบ่นะอีกให้มา10มื้อบ่แม่
ใช่ว่าที่มือไปเลย
เออ
เออมันก็7ไปเด้8 9 10อืม
โดยสามมื้อ
อืม
อีกสามมื้อบ่
โดย
อีกสามมื้อ
ก็สิออก
ออกกรรม
อืม
วันที่หยังวะ ถึกวันหยังวะ มื้อนี้วันจันทร์เนาะ
ประมาณวันพฤหัสพู้นแหล้ว
พุธพฤหัสศุกร์ วันศุกร์ออกนะ
อ้าวอีกสามมื้อหนึ่ง
มื้อนี้วันจันทร์ คาน พุธ พฤหัส
พฤหัสเนาะ
โดย วันพฤหัส
เออคัดว่า
พฤหัสใดโอ้สว่าหลายๆนี่
อืมวันพฤหัส
เอออยาก
เจ้า
อยากเพิ่มอยากเพิ่มให้บ่
อ้าวอีกสามมื้อมื้อสี่แม่นคือสิเว้าหลายแท้
ฮะ อ้าวอย่าว่าอยู่สิบอย่าว่าอยู่สิบมื้อสิบเอ็ดออก
วัน เอาก็11ออกแหละถึกแหละอันนี้ก็7แล้วเด้นี่
อืม
ถึกแหละเอา7 7แล้ววันจันทร์เด้มาวันพุธแล้วก็10เนาะนาง11ก็ออกแล้วถึกแล้ว
โดย
เจ็ดเอ้า
คันสิบเอ็ดน่ะถูกมื้อวันศุกร์
อือคือสิบเอ็ดออกเช้าเอ้อบุญตา
บ่แม่นก็ 10ก็มื้อ11แล้วจั่งออก
ยัง แต่เอ้า
ก็วันพฤหัสน่ะ
บ่แม่น
มานี่
วันที่สิบออกไดบ่แม่นสิบเอ็ดไดออกนะต้องวันพุธคันคันสิบเอ็ดก็ต้องวันศุกร์ออกนะข้อยยังเว้านะ
ไปเจ็ดมือวะ
นี่ได้เจ็ดบ่
คลิป คลิปอ่า
เจ็ดวันจันทร์แปดคานเก้าพุธ
สิบพฤหัสยังเว้าอยู่
โอ้สิบพฤหัสสิบมื้อออกเอาเก้ามื้อถึงแล้ว
หกมือ
เอาเก้ามื้อบ่เอาสิบอืมเอาเก้ามื้อ
เก้ามือวะ
โดย
คันเท่าไหร่ทั้งมาเลยก็เป็นสิบมื้อคือเก่า
เออ ก็สิบนั่นแหละเขาซั้นน่ะ
อืม ก็ได้สิบคือเก่า
ข้อยว่าวันพุธข้อยว่าวัน วันศุกร์ออกข้อยว่าโอเคเดะ เพราะว่าอยู่สิบเอ็ดออกนี่มันโอเค ให้อยู่สิบสิบเอ็ดออกเดะ
อืมทางแม่แม่ตู้ว่าแม่ตู้ว่าจั่งใดซะ
ขีดคู่อยู่นี้
ไปมือในตู้ก็ยังบ่ได้นั่นแต่ที่อยู่ออกคือกันนะแน่ตัวออกได้
เพิ่นว่า มื้อ
อืม
ที่นี่ก็ออก
โดยโดยสิบเอ็ดทั้งมือมาอ่ะนับมาโลด มันจะไง
อืมสบายเนาะ
อ่าสมมติว่า อ่า เกิดวันที่สิบเนาะ
โดย
แล้ววันที่อ่ามื้อนี้สิบแปดบ่อ่ะสาวเอ็ดออกคือล่ะเดี๋ยวสิบมื้อ สิบเอ็ดออกเนาะโอเคโอเคสามอืมนั่นแหละ เจ้าก็ดีขึ้นแล้วล่ะวะ
โดย
อืมแผลหยังกันเนาะ
บ่ได้ บ่ได้เจ็บบ่
ใช่แน่แล้วเนาะ
บ่ได้เจ็บปานใด
ทางน้องเพิ่นแข็งแรงตั้งแต่มือออกย้วยขึ้นรถรถเอ้าไว้ให้เขาว่าคนอื่นแล้วเขาเรากังเกะกังกะเนาะพอขึ้นรถแมันว่าล่ะเพิ่นละย้วยเลย
มาก็ย่างไว้ได้บอกนั่งเพื่อนกันบอกค่อยย่างแน่ค่อยย่างแน่
แม่น น้องอุบลน่ะสิเป็นแบบข่อยนี่ได้เขาก็บ่ได้มานั่นนะ
ย่างย่อยย่อย
ขึ้นไปแปรงฟันอยู่เฮือนเฮือนเทิงเฉยอยู่ตารางเอ้าแมวไปยังเอาไปแปรงฟันว่ะเอ้าเราอะ
ค่อยไปค่อยมาเลย
อ่านี่แหละแกงแห้งอ่ะดีใจน้ำเด้อน้องเด้อเนาะวิดวางแล้วเฮาก็ดีใจน้ำเพิ่นพี่น้องเลยเนาะตะกี้น่ะโอ้ยอุกอยู่แล้วเพิ่นเป็นแม่หัวสาวเนาะ
แม่น เนาะบ่เคยผ่านประสบการณ์
ย่างไป
โดย
มาว่าซั้นซะเนาะ
บ่ได้ย่างได้ย่างอยู่
แม่นคิดอยู่ได้เนาะคิดได้เฮาก็ได้อืม
แม่
บ่เคยผ่านประสบการณ์มาก็คิดนำคิดย้านหั้นแหละ
โดย คิดยาก
บ่เป็นหยังลูกที่สองก็จั่งสิ
อืมนี่ก็ปลอดภัยแล้วบัดนี้ก็ได้เนาะเฮาอืมไปทางเอื้อยสิได้เมื่อเรื่องหน้าเด้อ
ใหม่
โดย
โดย
เดี๋ยวกลับก่อนเนาะ
แม่นสบายดีน้องล่ะ
อ่ะสบายดีีมือใหม่ก็
สบายด
โอ
มาอีกเนาะ
้ ย
โดย
โดยโดย